วันนี้มี เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับ สันติอโศกคือต้องบอกกันว่าผมเนี่ย ตั้งแต่ติดตามข่าวการเมืองมาทุกคนก็น่าจะรู้จักท่านมหามหาจำลองพลตรีจำลองศรีเมือง นะครับแล้วก็สมณโพธิรักษ์นะครับเจ้าสำนักแห่งสันติอโศกเป็นอย่างดี นะครับก็ ก็เหมือนทั่วไปนั่นแหละนะครับที่ติดตามการเมืองแล้วก็จะเห็นองค์คาพยพของเขาเหล่านี้แต่เรื่องวันนี้เนี่ยภาพวันนี้ที่เห็นน่าสนใจนะครับ การปรากฏตัวของแม่ทัพอดีตแม่ทัพภาคที่สองนะครับพลโทบุญสินพาดกลางนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ท่านไปร่วมงานเนื่องในโอกาสอะไรนะเราก็จะเห็น คุณปองใช่ไหมถ้าฉายาเขาก็เจ๊ปองใช่ไหมครับเห็นทนายนกเขานะครับเห็นกลุ่มทปทคปทโทษทีแล้วก็ สันติอโศกนะครับซึ่ง เออก็เป็นภาพที่แปลกดีแต่ไม่มีอะไรนะครับสิ่งที่อยากจะเล่าก็คือว่า ถ้าทุกคนตามการเมืองมาเราจะรู้ประวัติศาสตร์ของ ท่านทั้งหลายเหล่านี้นะครับในนามของกลุ่มสันติอโศกเป็นอย่างดี นะครับแต่ว่าเราก็คงจะได้เห็นอีกหลายฉากกระทัดทางการเมืองนะครับที่มาเล่าสู่กันฟังเนี่ย คือไม่ได้เห็นท่านมหามานานมากมหาจำลองพลตรีจำลองศรีเมืองคือคือต้องบอกก่อนว่าผมก็มีเพื่อนนะครับหลายๆคนที่เป็นคนที่อยู่ใน สันติอโศก นะครับซึ่ง ก็อาจจะแตกต่างจากจากเราจากผมแต่ก็เป็นเพื่อนกันแต่ก็ไม่ได้เจอกัน คือห่างเจอกันตั้งแต่เด็กนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เจอกันแล้วแต่ก็มีโอกาสได้รับรู้มีโอกาสได้เห็นถึง เขาเรียกว่า ชุมชนประมาณนี้ละกันนะครับก็เล่าสู่กันฟังประมาณนี้คือคือแปลกใจนะครับไม่เห็นพลตรีจำลองศรีเมืองมานานมากเท่านั้นเอง